สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมเป็นตัว Toyota Hilux Vigo แชมป์ 4 ประตู รุ่นตัว E นะคะ รถได้ปี 2013 เครื่อง 2.5 นะคะ ได้อินเตอร์ด้วย คันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ใครกำลังหา 4 ประตู เดี๋ยวเรามาชมสภาพรถรอบคันกันนะคะ มาดูสภาพด้านหน้านะคะ คันนี้ไฟหน้าใสกิ้งเลย แต่ว่าไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาพร้อมนะคะ ติดตั้งเพิ่มได้ สีสันด้านหน้านะคะ ก็จะมีรอยชนมงชนแมงนิดนึงนะคะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงกระจังหน้าด้านหน้านะคะ นิดหน่อยไม่น่าเกลียดมาก ก็ไม่มีส่วนไหนแตกร้าวนะคะ ไฟสภาพดี ฝากระโปรงก็สีสันสวยงามนะคะ ทั้งแผ่นนะคะ กระจกค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ ไม่มีแตกร้าว ภาษี 26 กุมภา 69 ปีหน้านะคะ ภาษียังไม่ขาดนะคะ มาดูสีสันด้านข้างค่ะ นี่ มีรอยขนแมวนิดหน่อยนะคะ นี่ สีสันก็โอเคเลยนะคะ แม็กนะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กดำนะคะ แล้วก็ยางจะได้ยางปี 23 นะคะ นี่ ยางปี 23 ยางบริดจสโตน จะเป็นยางขอบ 17 ค่ะ ดอกยางก็ถือว่าเหลือๆนะคะ แชทส่งแชทสีสวย ซุ้มลงซุ้มล้อ สภาพดีนะ มาดูด้านในค่ะ สภาพแผงประตูนะคะ แผงประตูก็อยู่ในสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ ตรงนี้จะได้เป็นหนังนะคะ สีตรงนี้จะมีซีดนิดหน่อยค่ะ นี่ มีรอยนิดๆนะคะ ด้านในเบาะหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ทำความสะอาดง่ายนะคะ คอนโซลหน้าสภาพดีนะคะ เครื่องเล่นได้เดิมๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 speed 5 เกียร์ พวงมาลัยก็สภาพดีค่ะ ช่องเก็บของ เล่ม book service ช่องเก็บของเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เพดาน สภาพดี น็อตเนื้อด้านข้างค่ะ ไม่มีรอยขันนะคะ น็อตด้านหน้าไม่ขยับค่ะ มาดูรอยอาร์คกันค่ะ นี่อาร์คชัดเดิมโรงงานเลยนะคะ อ่ะมาดูด้านหลังค่ะ ที่นั่งตอนที่2นะคะ แผงประตู สวยงามมีร่องรอยเหมือนกันนะคะนิดหน่อย ด้านในเบาะหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดง่ายกว้างๆเลยนะคะที่รองพื้นใส่ให้เรียบร้อย เพดานสภาพดีนะคะ มาดูรอยอาร์คค่ะ แกะหมดเลยเดี๋ยวจะแกะให้ดูหมดเลยอ่ะ นี่ ไล่ไป เดี๋ยวเอาแสงลงแป๊บ นี่อาร์คชัดเดิมนะคะ อ่ะมาดูด้านหลังนะคะสภาพแม็กไลเนอร์ด้านข้างไม่มีเจาะรูมานะคะได้สวยเดิม กระบะท้ายนะคะ ไฟท้ายสภาพดีฝั่งนี้ไม่มีแตกร้าวนะคะตรงนี้มีรอยลักยิ้มหน่อยนะคะเนี่ยด้านหลังจะมีรอยลักยิ้มหน่อยค่ะ ฝากระโปรงอ่ะไฟสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ Hilux E Vigo Champ สติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะคะ ช่วงล่าง แหนบเดิมโรงงาน5แผ่นนะคะยางอะไหล่พร้อมใช้งาน1เส้นกระบะด้านล่างสภาพดีไม่มีผุนะคะ ท่อ ก็ได้ท่อเดิมนะคะ อ่ะดูกระบะท้ายนะคะดูไล่ปลายลายข้างเส้นเดิมนะคะรอยองรอยอาร์คนะคะวงกลมคมกริบตอก AL ตอก L นะคะฝั่งนี้ค่ะ เส้นลายเดิมนะคะรอยอาร์คนะคะน็อตเดิมไม่ขยับ วงกลมคมกริบตอก AR ตอก R นะคะอยู่ครบเลย แม็กไลเนอร์ก็ใช้งานต่อยาวๆนะคะอ่ะมาดูสีสันฝั่งนี้ค่ะ มีรอยขนแมวหน่อยนะคะ นิดๆหน่อยๆอยู่บ้าง อ่ะดูด้านในนะคะ แผงประตูสวยนะคะมีสีซีด นิดนึง ด้านโค้งด้านข้างน็อตเนื้อด้านข้าง สภาพดีนะคะซิกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ มาดูเลขไมล์กันหน่อยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 182,000 กว่ากิโลนะคะ มาดูรอยอาร์ค อาร์คเดิมชัดนะคะ นี่ มาดูด้านหลังค่ะที่นั่งตอนที่2แผงประตูสวยนะคะ ด้านตรงด้านในสภาพดี รอยอาร์ค นี่ เติมสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องค่ะ โอเคสภาพห้องเครื่องกันนะคะ น้ำยาคูลแลนต์สีชมพูใสๆเลยนะคะ ห้องเครื่องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เครื่องนิ่งเดินเรียบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกวัดดูค่ะ รถไม่มีควันไม่มีอะไรนะคะ เกวัดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ ออก L สติ๊กเกอร์มอกแผ่นเพจเรียบกริบนะคะ น็อตเดิมไม่ขันนะคะช่องเก็บดอก L ค่ะสติ๊กเกอร์วงกลมนะคะ ไฟอาร์ค ที่หน้าคาน อาร์คค่ะ ตรงล้อด้านข้างลายข้างสวยเดิมๆนะคะ แล้วก็ ฝากระโปรงค่ะได้เดิมๆของ Toyota นะคะแผงกันความร้อนอยู่ครบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Toyota Hilux Vigo แชมป์4ประตูนะคะ ก็ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ 219,000 บาทนะคะ ถ้าเงินสดต่อรองได้อีกนะคะ เงินผ่อนก็สามารถจัดได้นะคะคันนี้ก็ดูรถได้ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ